คนั่งต้นคิดไม่ถึงครับทวียรศรุ์กาจะ,อะคอนแทคเข้ามาแล้วก็อยู่เป็นกําลังใจให้นะครับก็กราบขอบพระคุณครับก็คือ,อคือนั่นก็ง,งงเหมือนกันครับทวียรศรุ์กาจากสายลมครับสายลมเวียศุลกาก็สองพี่น้องสองพี่น้องคู่นั้นเขาก็น่ารักเดีดเป็นครับทวียศุลกาจากสายลมครับสองพี่น้องคู่ไหนนะครับทวียศุลกาจากสายลมครับคู่ที่ออกออกไป เ่าเครื่องแล้วก็คนที่พูดที่ใส่ลมเป็นครับตอนนี้ตัวก้าใส่ลมกับกล้องมี vr เก้าหกเก้ากับ vr เก้าสามแปดะอบท่านครับก็คืนนั้นไปแก้ติดค้าแต่ก็ไม่เป็นไรครับเอสบเอนสมาชิกก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ดีแล้วที่เราไปช่วยแต่ทีนี้ก็จังติงมานิดนึงทําไมแมวเูมิเตอร์ติดตัวเอาไว้ก็ vr เก้าหกเก้ากับ vr เก้าสามแปดก็เกรงนะครับว่าเน้ําจะกระเด็นข้าวเพราะว่ารถดีเซลเขาเครื่องไม่ดับเพราะเขาวิง่งน้ํากระเด็นมาครับ ก็เลยไม่ได้ยินเพื่อนสมาชิกเลยลครับด้วสูตรนุ่งเก้าจากสายลมครับสายลมเมี่ยสูดุ่เก้าก็วันนั้นถ้าออกไปใส่ถุงพลาสติกไม่ที่ใส่ถุงพลาสติกก็ถ้ากลัววัดตกน้ำก็ต้องใส่สองชั้นใส่เข้าไปแล้วก็ลูกด้วยหนังสติกแล้วก็ใส่อีกชั้นหนึ่งกลับหัวกันแล้วก็ลูกหนังสติก อย่างนั้นน้ำไม่เข้าลงทะเลยังได้เป็นออกครับท่านเวิยสุขินก้าจากสายลมครับรับทราบรับปฏิบัติครับถ้าน้ําท่วมครั้งต่อไปแล้วก็ถ้าออกสมาชิกออกไปแล้วก็เวียก้าหกเก้าเวียก้าสามแปดออกไปอีกครั้งก็ครับจัปฏิบัติตามนั้นครับแล้วเสียงมันจะออกมาคงจะไม่ค่อยได้ยินขนัดนะครับนวิยสุขินก้าจากสายลมแล้วก็อีกอย่างหนึง่งเข้าใจว่าคลิปเน็บคงจะเน็บไม่ได้ด้วยเพราะอยู่ในถุงนะครับก็คงจะใส่ใน,ในกระเป๋าเวิยสุขินก้าจากสายลมครับ สายลมเมฆสเกา้าอย่างนั้นก็เสียงก็ออกมาได้ดีพอสมควรนอกจากบางทีมีกรอบแบบนิดหน่อยแต่ว่าเปลี่ยนอะไรต่างๆก็หมุนได้จากข้างนอกแบบ่าสายรงพลาสติกก็จะสามารถที่จะหมุนปุ่มหรือทำอะไรได้หลายอย่างเสียดายเครื่องก็ต้องระมัดระวังอย่างนั้นเป็น ครับท่านวิยาศูนย์ศูนย์กจากสายลมครับรับทราบรับปฏิบัติครั้งต่อไปก็จะเตรียมถุงพลาสติกใส่โมบายเอาไว้ด้วยเพื่อเพื่อฉุกเฉินกร,รับ,บทัานหันครับกาารขอพรบคุณท่านวิยาศูนย์ศูนย์กครับที่ได้กรุณานะให้คาแนะนํามาครับท่านวิยาศูนย์ศูนย์ก้าจากสายลมครับแล้วก็เกี่ยวข้องตัวตอนวันนั้นก็คงกลัวว่าต้องไปช่วยแก้เครื่องอะไรต่างๆก็ไม่รู้จะวางไปที่ไหนก็อาจจะ ใส่ในกระเป๋าหรือ,อสพายไว้ก็ได้เป็นครับท่านเวียสูนทรเก้าจากสายลงครับก็รับทราบ,บ,บรับปฏิบัติครับก็วันนั้นกระทันหันนะครับก็ออกไปกระทันหันก็ไม่ได้นึกเฉลียวใจอะไรครับก็ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนแลพอไปถึงเจอน้ําท่วมเยอะๆแล้วก็น้ํากระเด็นก็เลยหวงกูมิเตอร์นะฮะก็เลยเก็บไว้ในรถท่านเวียสูนทก้าจากสายลงครับสายลมเวียสูนทรเก้าอีกอย่างหนึ่ง เครื่องมือถือของ VR 99นั้นเบี่ยงไปทางบวกประมาณจุดสี่ที่วัดวันนั้นแล้วก็อของ VR มือมือจะเป็นแปดแปดเจ็ดเรือมีเจ็ดแปดเยอ่แยกเบี่ยงไปทางลบประมาณหนึ่งจุหนึ่งอีกคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งหนึ่งจุดสอง ส่วนเจ็ดพวกเจ็ดนะเจ็ดนั้เขาเบี่ยงไปทางบวกไปอีกหนึ่งท่นานประมาณจุดสองถึงว่า,าวิยาเก้าหเก้าติดต่อได้เฉพาะที่ดีเฉพาะาท,ที่เบี่ยงไปทางเดียวกันเป็นคตวเวิยศูนยศูนย์เก้าจากสายลมรับทราบด้วยความกับขอบพระคุณครับที่ได้กร,รุณารีพอร์ตให้ครับก็คงจะ ลำบากครับก็ต <vt ret ii> ้องไปเข้าไปหาหมอให้เขาทําให้ครับแล้วก็วานนั้นเียรเก้าหกเก้าก็ก็ใช้สายการแบบรับประดักฮะและใช้ทางธรรมดาครับก็คงจะไปไม่ค่อยดีครับท่านวิยาสูดถย์เก้าจากสายลมครับสายลมเบีย์เก้าอ่าวันนั้นไม่ใช่วันนั้นวันอีกวันหนึ่งที่ออกจากสายลมเป็นครับท่านวิยาสูดถย์เก้าจากสายลมไหมความว่าตอนโมบายถูกต้องไหมครับ ถูกต้องเมื่อตอนที่เตรียมโมบายยังไม่ออกแต่สายลมแล้วก็ถือ,อถือมือถือไปแล้วก็ย q โ o ก็จะไม่ได้แล้วใครเจ็ดเจ็ดแปดหรือไอเงนินเป็นอ๋อคราวสั้นเบียสือก้าจากสายลมครับรรรค,รคงจะใช่ครับกับ q โ o กับเบียอเจ็ดเจ็ดแปดนนั้นก็ไปปฏบัติหน้าที่เสร็จแล้วออกไปครับก็ ก็ยืนก็ใช้สายาการรับประดังอยู่เหมือนกันครับก็ไม่ทราบวัดได้ท้าเวีาสุนง์จ้าวัดไใจเร็วดีครับถ้าเวีาสุงค์เจ้าจากสาลงครับก็ตอนนั้นอคอยดูเห็นเปลี่ยนเครื่องก็นึกว่าคงเตรียมตัวกลับบ้านเป็นครับท่านเวียสุนงค์เ้าจากสายลมครับก็เวีย้6 9ก็ขับกล่าวขอบพระคุณครับที่ท่านเวียสุนงค์เจ้าได้ตามมอนิเตอร์แล้วก็ได้ช่วย สัญญาณให้ด้วยครับเบียก้าเก้าไม่รู้ตัวแล้วับครับทรานเบียสูนถึงเก้าจากไฉหลงครับไฉหลงเบยสูเก้าก็ตอนนี้ก็อยู่อยู่เพราะว่าเกดปิดสถานีนี้เป็นครับท่านเบียสูนถึงเก้าจากไฉหลงครับกราบขอบพระคุณครับแล้วก็คืนนี้ครับก็มีรายการตอนสามทุ่มนั้นครับถ้าท่านเบียสูนถึงเก้ามีประสบการณ์อย่างไรขอความกรุณานทะ่านเบียสุนถึเก้าได้กรุณาคอนแทกมาให้ความรู้กับ เพื่อนสมาชิกด้วยนะครับท่านีวรสุขินก้าจากสายลมทีวครับรับทวายูวาเจ็ดสิบสาครับกา e, e, รขอบพระคุณท่านวีร์สุขินก้ครับที่ได้กรุณาคอนแทคเข้ามาทางศูนย์ควบคุมขายไายลมเพื่อปรับแต่งและแนะนำข้อคิดเห็นต่างๆกาบขอบพระคุณท่านวร์สุขินก้าเดสิบสามครับาาสบายลมยี่สิบี่เ